สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารค่ะ ฝนนำเรื่องราวของการเลี้ยงดูลูกคนหนึ่งที่มีความเข้มงวดมากๆ แล้วก็นำไปสู่คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นคือลูกสาวของบ้านที่ทำการจ้างวานฆ่าพ่อและแม่ของตนเองค่ะ ย้อนกลับไปในเดือนมกราคมปี 2558 ศาลเมืองนิวมาร์เก็ตรัฐออแทนิโอของแคนาดาได้มีการพิพากษาคำสั่งตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์รับการรับโทษใดๆใน 25 ปีแรกแก่เจนนิเฟอร์ แพนอายุ 28 ปี ฐานจ้างวานคนร้ายฆ่าพ่อและแม่บังเกิดเกล้าของตนเอง โดยเรื่องนะคะเกิดขึ้นเมื่อปี 2553 อันส่งผลให้ผู้เป็นแม่นั้นเสียชีวิตและผู้เป็นพ่อได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะต้องกินยาบรรเทาความเจ็บปวดต่อเนื่องไปตลอดชีวิต แรงผลักดันที่ทำให้ลูกสาวคนเดียวของครอบครัวตัดสินใจจ้างคนมาปลิดชีวิตพ่อและแม่ของตนเองมันซับซ้อนและเลือดเย็นอย่างน่าเหลือเชื่อและทุกสิ่งเริ่มต้นขึ้นจากเหตุผลประการเดียวนั่นก็คือการเก็บกดจากการเลี้ยงดูที่เข้มงวดเกินไปแม้การพิจารณาคดีจะสิ้นสุดไปตั้งนานแล้วนะคะแต่รายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นที่เปิดเผยมากนักจนกระทั่งคาเรนโฮเพื่อนสมัยมัธยมของเจนนิเฟอร์ได้รวบรวมรายละเอียดที่เกิดขึ้นนำมาประติดประต่อกันแล้วเขียนเป็นบทความลงในเว็บไซต์นิตยสาร Toronto Life ในวันที่ 22 กรกฎาคม โดยบทความนั้นนะคะได้รวบรวมเรื่องราวของเจนนิเฟอร์แพนเอาไว้ เริ่มต้นตั้งแต่เขานั้นยังวัยเด็กเจนนิเฟอร์แพนนั้นเป็นลูกของนายเหวยห่านแพนและนางบีห่าน พ่อและแม่ของเจนนิเฟอร์นั้นเป็นชาวเวียดนามที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในแคนาดาตั้งแต่ปี 2522 ทั้งคู่แต่งงานกันและลงหลักปักฐานที่เมืองสกาบาละรัฐออนแทรีโอ มีลูกด้วยกัน2คนก็คือเจนนิเฟอร์และเฟลิกซ์แพน โดยบ้านนี้นะคะมีลูกสาวคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายคนหนึ่ง ทั้งคู่ทำมาหากินอย่างแข็งขันค่ะ จากการที่เป็นลูกจ้างในโรงงานชิ้นส่วนยานยนต์ จนกระทั่งสามารถเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหญ่ รถอีก2คันและมีเงินเก็บในธนาคารอีกกว่า 200,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่กระนั้นค่ะทั้งคู่ก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่เวียดนามอีกเลยด้วยเหตุผลว่าต้องการเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไว้สำหรับอนาคตของลูกซึ่งลูกสาวของครอบครัวนี้นะคะก็ไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังเธอได้รับทุนการศึกษามีมหาวิทยาลัยตอบรับเข้าเรียนนะคะก่อนที่เธอจะจบ high school การที่เธอนั้นจะเข้าเรียนปริญญาตรีนั้นมีหลายมหาวิทยาลัยติดต่อมาค่ะรวมไปถึงเธอก็มีสัญญานะคะว่าถ้าหากเรียนจบและได้เกรดตามที่ตกลงกันไว้เธอก็จะสามารถเข้าทำงานณโรงพยาบาลได้หากแต่คำบอกเล่านี้ค่ะมันเป็นเรื่องโกหกที่เจนนิเฟอร์นั้นแต่งขึ้นมาหลอกพ่อและแม่อย่างแนบเนียนในเวลาหลายปีผู้เป็นพ่อของเจนนิเฟอร์นั้นนิสัยของเขาเคร่งครัดตามแบบชาวเอเชียค่ะขณะที่แม่ของเธอแม้ไม่เข้มงวดเท่าไหร่แต่ก็ไม่สามารถขัดสามีได้พ่อและแม่ของเจนนิเฟอร์คอยรับส่งลูกสาวที่โรงเรียนทุกเช้าและเย็นนั่งรอลูกสาวเรียนพิเศษสั่งห้ามไปปาร์ตี้ห้ามมีแฟนจนกว่าจะจบมหาวิทยาลัยกระทั่งยามลูกสาวขอไปค้างบ้านเพื่อนพ่อกับแม่ของเธอก็จะขับรถไปส่งตอนดึกๆแล้วรีบกลับมารับตอนเช้าในวัย 22 ปีของเจนนิเฟอร์นั้นเรียกได้ว่าไม่เคยไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนไม่เคยกินเหล้าเมาไม่เคยไปเที่ยวไกลๆกับกลุ่มเพื่อนโดยที่ไม่มีพ่อและแม่อยู่ด้วยซึ่งมันสร้างความเครียดให้กับเจนนิเฟอร์ไม่น้อยเลยทีเดียวพ่อเจนนิเฟอร์นั้นตั้งความหวังไว้ที่ลูกๆเอาไว้สูงค่ะอยากให้ลูกเรียนเก่งเป็นที่เชิดหน้าชูตามีการงานที่ดีทำในอนาคตเจนนิเฟอร์ถูกจับเข้าเรียนเปียโนตั้งแต่ 4 ขวบและกวดขันเรื่องเรียนมากๆซึ่งเจนนิเฟอร์ก็ดูจะทำได้ดีในชั้นประถมเด็กหญิงคนนี้นะคะได้รับรางวัลมากมายพ่อและแม่ยังกวดขันให้เธอนั้นไปเรียนไอซ์สเก็ตและหวังไกลให้ลูกสาวเข้าแข่งขันระดับประเทศบางคืนเจนนิเฟอร์ต้องซ้อมสเก็ตอยู่ถึง 4 ทุ่มกลับมาก็ต้องมาทำการบ้านจนถึงเที่ยงคืนจึงจะได้เข้านอนความกดดันและความเข้มงวดแบบนี้มันมากเกินไปที่เด็กหญิงคนหนึ่งจะรับไหวเธอเริ่มระบายด้วยการกรีดข้อมือตัวเองคาเรนเขียนอธิบายถึงเจนนิเฟอร์ในช่วงมัธยมว่าเธอเป็นเด็กสาวที่สูงกว่าเด็กเอเชียวัยเดียวกันกับคนอื่นๆหน้าตาของเธอน่ารักแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากนักเจนนิเฟอร์ไม่เคยแต่งหน้ามาโรงเรียนผมของเธอปล่อยยาวธรรมดาไม่เคยจัดทรงอะไรเป็นพิเศษแต่กระนั้นเธอก็ยิ้มแย้มเข้ากับเพื่อนๆได้ง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่คาเรนได้พบในเวลาต่อมามันเป็นเพียงบุคลิกที่เจนนิเฟอร์สร้างขึ้นเพื่อซ่อนความอับอายและความไม่มั่นใจในตนเองเจนนิเฟอร์เป็นเด็กเรียนดีในระดับท็อปของชั้นมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงเกรด 9 คะแนนของเธอนั้นตกลงมาอยู่ระดับ 70% แทบทุกวิชายกเว้นวิชาดนตรี เจนนิเฟอร์ตัดสินใจทำใบเกรดปลอมขึ้นมาด้วยใบเกรดกรรไกรกาวและเครื่องถ่ายเอกสารหลอกว่าเธอนั้นได้เกรด A ทั้งหมดเจนนิเฟอร์คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะอย่างไรการยื่นคะแนนเข้ามหาวิทยาลัยก็ไม่นับเกรด 9 และ 10 อยู่ดีเจนนิเฟอร์ได้พบกับแดเนียลวองค่ะขณะที่เธอนั้นอยู่เกรด 11 ฝ่ายชายแก่กว่าเธอ 1 ปีแดเนียลนั้นเป็นคนสนุกสนานยิ้มเก่งและเข้าได้ดีกับเจนนิเฟอร์ในขณะที่เธอนั้นเคยเป็นโรคหอบกำเริบระหว่างที่เธอเดินทางไปแข่งวงดนตรีในยุโรปเมื่อปี 2546 แดเนียลวองเนี่ยก็เคยเข้าไปช่วยเธอจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มคบหากันเจนนิเฟอร์ปิดบังเรื่องนี้กับทางบ้านเพราะรู้แน่ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นจะต้องไม่อนุญาตเจนนิเฟอร์ยังคงทำเกรดปลอมว่าได้ A ทุกวิชาตลอดช่วงมัธยมปลายแม้ว่าความจริงแล้วส่วนใหญ่เธอจะได้ B กระนั้นเธอก็ยังได้รับการตอบรับเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัยไลเออร์สันแต่ว่าพอปีสุดท้ายเธอสอบตกวิชาแคลคูลัสข้อเสนอดังกล่าวก็เลยต้องยกเลิกไปแต่เจนนิเฟอร์ยังโกหกกับทางบ้านว่าเธอได้รับข้อเสนอเข้าศึกษาโปรแกรมเภสัชวิทยาของมหาวิทยาลัยทีเป็นเวลา 2 ปีซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อของเธอคาดหวังไม่เพียงเท่านั้นเจนนิเฟอร์ยังโกหกว่าเธอนั้นได้รับทุนการศึกษาอีก 3,000 ดอลลาร์ด้วยเพื่อการโกหกที่แนบเนียนค่ะเจนนิเฟอร์ลงทุนซื้อตำราเรียนจัดกระเป๋าออกจากบ้านทุกเช้าทำเหมือนไปมหาวิทยาลัยแต่ที่จริงแล้วเธอไปหอสมุดสาธารณะค้นคว้าหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็นำมันมาลอกลงในหนังสือและใช้เวลาว่างนอกเหนือจากนั้นไปหาแดเนียลที่มหาวิทยาลัยยอร์กรวมไปถึงทำงานพิเศษเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเป็นครูสอนเปียโนและทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารแห่งเดียวกับแดเนียลพ่อของเจนนิเฟอร์เคยถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนแต่ผู้เป็นแม่ก็คอยปรามว่าอย่าซักไซ้ลูกมากนักให้ลูกเป็นตัวของตัวเองบ้างหลังจากการแสร้งโกหกเป็นนักเรียนวิชาเภสัชศาสตร์ได้ 2 ปีพ่อของเธอก็ถามไถ่ถึงความคืบหน้าซึ่งเจนนิเฟอร์ได้สร้างเรื่องต่อไปอีกว่าเธอได้รับการยอมรับรวมถึงเธอนั้นได้เข้าร่วมโปรแกรมเภสัชวิทยาต่อพ่อแม่ของเธอดีใจและปลาบปลื้มมากเจนนิเฟอร์ยังขอย้ายไปอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทปลาสซึ่งผู้เป็นแม่ก็เห็นใจว่าลูกสาวนั้นต้องเดินทางไปเรียนไกลจึงอนุญาตให้ลูกนั้นไปอยู่กับโทปลาสตามที่เธอนั้นร้องขอ โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเจนนิเฟอร์ไปอาศัยอยู่กับแดเนียล โดยทางเจนนิเฟอร์เองนะคะก็โกหกพ่อกับแม่แดเนียลว่าเธอได้บอกและได้รับอนุญาตจากพ่อและแม่ของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องการเรียนหลอกๆยังคงดำเนินต่อไปอย่างแนบเนียนอีก2ปีจวบจนถึงเวลาครบการศึกษาทั้งเจนนิเฟอร์และแดเนียลจ้างคนทำใบทรานสคริปต์ปลอมทุกวิชามีแต่เกรด A ส่วนเรื่องพิธีรับประกาศนียบัตรจบการศึกษาสาวรายนี้บอกพ่อกับแม่ว่าเนื่องจากที่โรงเรียนนั้นมีคนมากทางมหาวิทยาลัยจึงให้พาญาติไปได้แค่คนเดียวเธอไม่อยากให้พ่อหรือแม่ต้องผิดหวังว่าใครจะเป็นคนพลาดโอกาสนี้เธอตัดสินใจให้เพื่อนของเธอไปแทนหลังหลอกที่บ้านว่าเรียนจนจบแล้วเจนนิเฟอร์ก็แต่งเรื่องการทำงานขึ้นมาอีกโดยบอกพ่อกับแม่ว่าได้เป็นเจ้าหน้าที่ในห้องแลบวิเคราะห์เลือดในโรงพยาบาลและต้องทำงานกะกลางคืนในวันศุกร์และสุดสัปดาห์คล้ายๆที่จะบอกเป็นนัยๆว่าตนอาจจะต้องไปนอนค้างบ้านเพื่อนที่ชื่อโทปลัสบ่อยกว่าเดิมแต่หนนี้พ่อของเจนนิเฟอร์เริ่มระแคะระคายเมื่อสังเกตเห็นว่าลูกสาวไม่มีแม้แต่เครื่องแบบหรือบัตรประจำตัวพนักงานในเช้าวันต่อมาเขาตัดสินใจขับรถไปส่งเจนนิเฟอร์ที่ที่ทำงานและให้ภรรยาแอบตามลงไปดูทำให้เจนนิเฟอร์นั้นต้องแอบหลบอยู่ในโรงพยาบาลหลายชั่วโมงจนกระทั่งแม่ของเธอกลับไปแต่ความพยายามจับผิดลูกสาวไม่จบลงเพียงเท่านั้นเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อและแม่ของเจนนิเฟอร์จึงโทรศัพท์ไปหาโทปลาสและทั้งคู่ก็ได้ทราบว่าเจนนิเฟอร์ไม่เคยมาค้างอ้างแรมกับโทปัสแม้แต่น้อยในที่สุดเจนนิเฟอร์ก็ต้องเผชิญกับความจริงเธอสารภาพว่าเธอไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลไม่ได้เรียนที่วิทยาลัยเภสัชและไปอยู่กับแดเนียลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ยังคงไม่บอกว่าจริงๆแล้วเธอเรียนไม่จบชั้นมัธยมปลายด้วยซ้ำและไม่มีข้อเสนอเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยไลออนสันด้วยแม่ของเจนนิเฟอร์ร้องไห้อย่างหนักหลังรู้ความจริงส่วนพ่อของเธอโมโหแทบบ้าจนเกือบไล่ลูกสาวออกจากบ้านหากแต่ผู้เป็นแม่ได้เข้ามาห้ามไว้เจนนิเฟอร์ถูกยึดโทรศัพท์และโน้ตบุ๊ก2สัปดาห์เธอถูกให้ใช้คอมพิวเตอร์ได้เฉพาะเวลาที่พ่อแม่อยู่บ้านถูกให้ออกจากงานที่ทำทั้งหมดยกเว้นการสอนเปียโนและแน่นอนว่าโดนสั่งห้ามให้ติดต่อกับแดเนียลอีกต่อไปเจนนิเฟอร์เองก็กลับไปเรียนต่อเพื่อให้จบชั้นมัธยมปลายแต่เจนนิเฟอร์ที่ยังรักแฟนหนุ่มอยู่มากยังคงแอบโทรศัพท์หาเขาเมื่อมีโอกาสแอบออกไปเจอแดเนียลระหว่างการสอนเปียโนและแอบออกจากบ้านไปในคืนหนึ่งเพื่อหาแดเนียลแต่ก็ถูกจับได้พ่อแม่ของเธอโมโหและสั่งห้ามพบกันอย่างเข้มงวดกว่าเดิมขณะที่แดเนียลเองก็เริ่มอึดอัดกับการคบหากับเจนนิเฟอร์ทั้งที่แฟนสาวอายุ 24 ปีแล้วแต่ไปไหนมาไหนเองก็ไม่ได้ไม่ชอบพ่อแม่ แต่ก็ไม่กล้าออกจากบ้านเอง ในที่สุดแดเนียลจึงขอเลิกกับเธอ ทางด้านเจนนิเฟอร์ซึ่งหัวใจสลาย ยังพบว่าอดีตแฟนหนุ่มกำลังคบหากับสาวคนใหม่ไปแล้ว เธอจึงสร้างเรื่องว่าตนเองนั้นถูกทำร้าย โดยมีแฟนใหม่คนนั้นเป็นคนบงการ เพื่อให้แดเนียลนั้นกลับมาพบกับเธอ เรื่องราวดำเนินผ่านไปค่ะ จนกระทั่งเจนนิเฟอร์นั้นได้ไปพบกับแอนดรู มอนเทเมเยอร์ เพื่อนเก่าสมัยประถมอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวการอัดอั้นตันใจระหว่างเธอกับพ่อก็ได้ถูกนำมาบอกเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟัง ขณะที่แอนดรูนั้นก็ได้เล่าปัญหาของตนเองเช่นเดียวกัน โดยเขานั้นเกริ่นออกมาว่าตัวเขาเคยคิดจะฆ่าพ่อของตนเองด้วยซ้ำ คำพูดประโยคนี้ค่ะ กลายเป็นการจุดประกายความคิดฆาตกรรมพ่อของตนเองขึ้นมาให้กับเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์นั้นจินตนาการว่าถ้าชีวิตของตนเองนั้นไม่มีผู้เป็นพ่อมันจะดีมากแค่ไหน และเรื่องราวความโหดร้ายก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เดี๋ยวอย่างไรก็ตามเรามาติดตามรับฟังกันใน episode หน้านะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังหมดลงแต่เพียงเท่านี้ เรื่องราวของเจนนิเฟอร์แพนจะเป็นอย่างไร เธอลงมือวางแผนฆาตกรรมผู้เป็นพ่อและแม่อย่างไร ติดตามรับฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ